ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟครับผมก็วันนี้กลับมา ล่องหาปลาอีกครั้งนะครับหลังจากไปติดกุ้งมา <laughs> พักหนึ่งเพราะว่าช่วงเมื่อกี้ช่วงที่ผมไปตกกุ้งอ่ะมันเป็นช่วงที่ว่าปลาสายคลองอ่ะมันน้ำแดงครับผมก็เลยไม่ได้ตกปลาเลยก็เลย เอาช่วงเวลาเนี้ยไปลองหัดตกกุ้งดู ก็ ผมไม่เคยตกเลยนะตกกุ้งอ่ะผมก็เลยไปลองหัดดูไปหัดตกกับน้าแมวแล้วก็ ไปติดใจโซนทางบางปะกงอะครับกุ้งตัวสวยนะ คือผมมือใหม่อ่ะผมยังเอ้ยว่ามันมันกินดีมันเข้าดีเลยก็ เดี๋ยววันนี้กลับมาตกปลาอีกครั้งครับแล้วก็มาแวะดูน้ำคลองห้าหน่อยก็ผมล่องดูขึ้นมาจากโซนปากคลองมาจากระพีพัฒน์นะครับขึ้นมา ถึงตรงหน้า เรือนจำหญิงก็ตอนนี้ผมมาลงอยู่ตรงหน้าเรือนจำหญิงเพราะว่าแวะมาดูตรงนี้มันเหมือนมีตัวขึ้นมีตัวขึ้นน้ำแล้วก็ เออ เหมือน น้ำจะไหลเอื่อยๆนะเหมือนน้ำจะดีอยู่น้ำยังไม่ดำหรือไม่ขุ่นมากก็ยังออกใสๆอยู่แต่ว่าน้ำจะลดลงไปเยอะมาก อ่าลดลงไปเกือบเมตรนะเมตรกว่าๆก็ วันนี้ก็เช่นเคยครับผมอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะเป็นอ่านี่ ตะกร้อจิ๋วแล้วก็ ผมใช้เป็นตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งนะตายตัวไปเลยเป็นตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งเลยแล้วก็ เหยื่อ ก็จะเป็นนี่ เหยื่อนยศอีกเช่นเคยครับก็สูตรที่ผมผสมก็ ผสมทีละครึ่งถุงนะอ่าลองลองไล่ดูก่อนว่า วันนี้มันจะมีตัวไหมจุดนี้มันจะมีตัวไหมอ่าไม่ต้องผสมเยอะเสียดายเหยื่อครับถ้ามันไม่มีตัวหรือว่าถ้าเราติดธุระจำเป็นก็เสียดายเหยื่อก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับนี่หน้าเบ็ดของเรานี่ ก็จะประมาณนั้นก็มีต้นไม้ร่มรื่นดีนะครับนี่ เดี๋ยวไปลุ้นกันสักเที่ยงเที่ยงตอนนี้ผมมาถึงก็เก้าโมงแล้ววันนี้ออกสายหน่อยออกกะมาก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมปลากินครับปลากิน ว่าแล้วดึงนวงๆเหี้ยนี่ โอ้โห ว่าแล้วดึงนึบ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  แต้ม เฮ้ย ไอ้สวย นี่นี่ครับกดคันพุ่งไปเลย สวยงาม ก็ตอนนี้ <coughs> สิบเอ็ดโมงแล้วครับก็รู้สึกว่าจะกินห่างๆนะแต่ว่าตัวมัน ก็ตัวสวยอยู่นะถึงจะกินห่างก็จริงแต่ว่าตัวมันสวย เพราะว่าน้ำมันรู้สึกว่าน้ำมันจะขยับลงไปเยอะครับพอดีถามลุงที่มาตกข้างๆกันอ่ะแกว่าวันวันก่อนอ่ะกินดีแต่วันเนี้ย เมื่อวานเนี่ยมันจะห่างๆเพราะว่าเมื่อวานน้ำลงเยอะกว่านี้อีกวันนี้ผมมาผมก็ถือว่าน้ำลงเยอะนะแต่ว่า แกว่ามันน้ำมันขึ้นนะเนี่ย จริง เมื่อวานเนี่ยมันลง เยอะกว่านี้อีกแกว่า ก็เดี๋ยวมานั่งลุ้นๆกันดูครับสักครึ่งวันตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวสัก เที่ยงเที่ยงบ่ายๆผมก็กลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายๆเดี๋ยวมีธุระต่ออีกก็มาลุ้นกันว่าวันนี้ผมจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนจะรอดแห้วหรือเปล่า <laughs> ก็เป็น คลิป ที่ไม่ได้ตกปลามานานแล้วครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเลย หลังจากห่างหายไปโอ้โห น่าจะสองสามเดือนแล้วเนี่ยมั้งเพราะว่าช่วงเมื่อกี้น้ำมันแดงครับน้ำแดงมันจัดมากก็ เดี๋ยว ก็มาลุ้นกันต่อว่าหมายนี้จะมี ตัวมากน้อยแค่ไหนกับกับหมายคลองห้าหน้า เรือนจำหญิงครับผม จุดนี้ผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะเพราะว่าปกติผมตกแต่โซนหน้าตชดเมื่อเช้าวิ่งขึ้นมาโซนหน้าตชดก็น่าตกนะแต่ก็เลยวิ่งขึ้นมาดูข้างบนนี้ก่อนก็น้ำก็ไม่ต่างจากข้างบนนี้เท่าไหร่ครับน้ำโซนตชดก็ไม่ต่างกัน ก็เดี๋ยว วันหลังว่างๆเดี๋ยวลองมาแวะดูโซนตชดว่ามีตัวเข้าหรือยังโซนตชดหลังจากที่ห่างหายไปนานก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน <laughs> จะแห้วหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ มาอีกตัวครับแต้มสวย เต็มปาก ปลากิน แต้ม ตัวนี้ไซส์สวยเลยตัวนี้ เห็นปาก คันริมคันริมปลากินครับ เหมือนคันริมปลาจะกินนั่นแหละ นะยังตึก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 อยู่เลย เต็ม เต็มปากโอ้โหแรงดีชิบหาย มาอีกแต้มครับไซส์สวยเลย แก้ว งาม ก็ยังกินห่างๆอยู่นะครับตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งก็ได้ปลาน่าจะประมาณ สี่ห้า แต้มแล้ว แต่มันแต้มสวยๆกับฝ่ามือเลยนะ กับวันที่โอ้โหอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับโอ้โหอากาศเมฆครึ้มตั้งแต่เช้าเลยนะ ตั้งแต่ผมมาถึงเนี้ยเก้าโมงเนี่ยยัง ไม่มีแดดเลยเนี่ยแล้วดูท่าเนี่ยบ่ายๆเนี่ยน่าจะฝนตกเพราะว่าตอนนี้มันเป็นพายุเข้าครับ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงพายุเข้าเดี๋ยวมาลุ้นกันต่ออีกสักแป๊บนึงเผื่อจะได้มีผลงานฝากนานาครับผมก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ เหมือนคันเล็กมีอากาศ ตะเพียนเล็กครับโอ้โหเล็กกระจิ๊ดเดียว ก็เดี๋ยวได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวเอาผลงานขึ้นมาให้ชมเดี๋ยวส่วนปลาก็เดี๋ยวได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราเอาไปให้ลุงข้างๆกัน นี่ครับผลงานของเราโอ้โหก็แต้มสวยๆอยู่นะวันนี้ก็หลายแต้มอยู่ หกเจ็ดแต้มอยู่ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงต้องกลับแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามรับชมผลงานช่องตกปลาเล็กช่องนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับดูนี่ ตัวสวยๆอยู่นะวันนี้ สวยงามครับกับเวลาอันน้อยนิดหมดก็เอาไปให้ปลาครับข้างนี่ แกก็มาพักหนึ่งแล้วล่ะเดี๋ยวผมเอาปลาทั้งหมดให้แกเพราะว่าผมจะไปธุระต่อเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงต้องลาแล้วครับไปแล้วครับผมไปแล้ว